เอาละค่ะป้ายต่อไปคุณผู้ชมคะมาดูกันต่อจากไฟฟ้ามาประปาขุ่นค่ะที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะชาวบ้านบอกว่าโอ้โหสีน้ำนี่มันไม่ไหวจริงๆนะคะเอาลงไปดูกันค่ะ ค่ะเป็นเรื่องร้องเรียนนะคะเจ้าหน้าที่ควบคุมคุณภาพน้ำการประปาส่วนภูมิภาคเขต 6 เก็บตัวอย่างน้ำประปาจากโรงผลิตน้ำประปาสาขาหนองกุงศรีอำเภอหนองกุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะทีนี้ไปตรวจสอบดูมันมีการปนเปื้อนของแมงกานีสเนี่ยก็มันเป็นแร่ธาตุที่ปนเปื้อนอยู่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติกันอยู่แล้วเนี่ยนะคะแต่ถ้ามีมากเกินไปแน่นอนค่ะทำให้น้ำตกตะกอนแล้วก็เป็นสีดำแดงอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะชาวบ้านเขาก็ร้องมานะคะเขาก็เลยไปตรวจสอบค่ะว่า น้ำประปาเนี่ยมันมีสารแมงกานีสเจือปนมีวัชพืชถมทับอยู่เป็นจำนวนมากทำให้คุณภาพน้ำต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานนะคะทีนี้พอเอามาใช้เนี่ยสีมันก็เลยจะเป็นสีดำสีแดงเนี่ยค่ะก็ต้องตรวจสอบกันอยู่นานพอสมควรทีเดียวค่ะ
นี่ปัญหาเรื่องที่น้ำดิบที่มีฝนใหม่เข้ามา ทำให้ วัชพืชที่มันเน่า แล้วก็เกิดการเน่าแล้วเกิดอาจจะมีจุลินทรีย์อะไรพวกนี้ทำให้เกิด มีกลิ่นขึ้นมาตั้งแต่เริ่มต้น ลงมาระบบกรอง ก็ทำให้ตอนแรกๆเนี่ยมันอาจจะมีความขุ่นเข้ามาที่เราจัดการไปเบื้องต้น
คือเราทำการยกหัวดูดฟุตวาล์วของเราขึ้น จากที่มันอยู่ต่ำเรายกมาดูดตรงผิวน้ำให้ มันมีออกซิเจนเยอะๆแล้วก็ทำการ ติดตั้งถังจ่ายปูนขาว เพื่อลดกลิ่น ลดค่า pH อะไรนี่นะครับแล้วก็จากต้นทางก็มาขึ้นระบบกรอง ระบบกรองเราได้ทำการเพิ่มสารเคมี อย่างแรกคือเราก็พอเรารู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเราก็หยุดจ่ายสารเคมีตัวที่ทำให้มันเกิดปัญหาเราก็มาเพิ่มการจ่ายโพลิเมอร์เพื่อช่วยในการตกตะกอน แล้วก็การพีโคลีน เพื่อฆ่าเชื้อต่างๆนะครับ
นี่นะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องนำปูนขาวมาละลายมาเติมในบริเวณจุดสูบน้ำเข้าโรงผลิตน้ำประปานะคะเพื่อเจือจางแมงกานีสทำให้แมงกานีสเนี่ยมันมีคุณภาพในเกณฑ์มาตรฐานนะคะไม่มากเกินไปนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีค่าสูงถึง 0.7 ppm เจ้าหน้าที่ระบุว่าขณะนี้ระดับน้ำประปาเนี่ยนะคะหลังจากที่แก้ไขแล้วได้มาตรฐานแล้วนะคะก็ทำให้สามารถใช้น้ำประปากันได้ค่ะ
มันจะต้องมีการ ออกซิไดซ์ด้วยสารออกซิไดซ์เช่นคลอรีนออกซิเจนนะครับแล้วก็รวมตะกอนให้ตกในถังตกตะกอนแล้วก็จากนั้นก็กระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งคือกรองมันออก ให้หมดหรือให้ต่ำกว่ามาตรฐานของกปภ.แล้วค่อยจ่ายเข้าระบบผลิตระบบจำหน่ายครับซึ่งกระบวนการ ตกตะกอนเนี่ยก็มีตั้งแต่ การเติมคลอรีนเติมโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตพวกด่างทับทิม หรือแม้กระทั่งเติมอากาศจากนั้นก็รวมด้วยสารส้มสารแพ็กครับแล้วก็ถ้ามันมีกรณีของความขุ่นเข้ามาด้วยมีกลิ่นมาด้วย เราก็จะตกตะกอนด้วยโพลิเมอร์หรือใช้ผงถ่านในการดูดซับกลิ่นหรือแม้กระทั่งจ่ายคลอรีนเพื่อทำให้กลิ่นมันหายไป
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยการที่น้ำจะขุ่นจะดำเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าความสกปรกหรือว่าโคลนตมอย่างเดียวนะแต่ว่ามันอาจจะอยู่ที่สารหรือว่าตัวแร่ธาตุบางชนิดนะคะที่มันอยู่ในน้ำอย่างเช่นแมงกานีสเนี่ยค่ะที่มันเป็นปัญหาอยู่ที่พื้นที่นี้คือแมงกานีสมันเป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งนะถ้าเกิดว่ามันทำปฏิกิริยากับพวกวัชพืชหรือสารเคมีจากการชะล้างของ ยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดการตกตะกอนแล้วพอตกตะกอนปั๊บเนี่ยนะคะมันก็ทำให้เกิดน้ำเป็นสีดำสีแดงแล้วก็ทำให้ไม่สามารถใช้น้ำได้อย่างมีคุณภาพนี่จึงเป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้องใช้หลักวิชาการเข้ามาร่วมด้วยนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้ที่กาฬสินธุ์นะคะก็แก้ไขปัญหาเรื่องน้ำขุ่นไปเรียบร้อยในระดับหนึ่งแล้วนะคะ